ฮัลโหล ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปของเกม Bleach Brave Souls นะครับ ก็ คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนการหาเพชรนะครับ ไอเพชรสีรุ้งๆเนี่ย เพื่อที่ว่าจะเอาไปเปิดกาชานะครับ ก็ช่วงแรกๆ เราจะ เปิดกาชาหาตัวละครกันก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ ตอนแรกมันจะใช้ 250 เพชรในการเปิดตู้การันตี ซึ่งผมเปิดไปแล้ว ตอนนี้ผมมาเปิดตู้ฉลองเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับในโซนเอเชีย ก็ step ละ 250 เพชรนะครับ แต่ว่าช่วง step แรกมันจะใช้ 150 เพชรตอนนี้ก็จะการันตีแล้วนะครับ เพิ่งเปิดมาได้ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ผมก็เปิดไปถึง step 5 แล้วก็จะการันตีแล้วเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการหาเพชรกันครับ โอเค ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราอัพตัว 5 ดาวที่มันให้เลือกตอนแรกไปก่อนก็ได้นะครับ ให้เป็นเลเวล 80 อย่างที่ผมทำไว้ก็คืออุนคิวล่าแล้วเราก็ เอาไอ้เจ้าคอนน่ะที่มันแจกช่วงต้นเกมนะครับ เอามาตีบวกตัวละคร ซึ่งวิธีตีบวกก็ เข้าไปที่ตัวละครที่ยังไม่ได้ตีบวกนะครับ แล้วเราก็ไปที่เพิ่มขีดจำกัดนะครับ ทีนี้ให้เราเลือกตัวละคร คอนใส่เข้าไปนะครับ สังเกต ตรงจุดสีส้มด้านบนนะครับ พออัพเป็น 4 จุดแล้วก็คือมันจะได้บวก 4 นะครับ พอบวก 4 แล้ว ให้เรา เอาใส่มาในทีมนะครับ 2 ตัวเพื่อที่ว่าเราจะพาไปลากเวลนะครับ ตัวเด็ก ต่อไปก็คือเข้าไปที่ quest นะครับ ไปที่อีเวนต์นะครับ แล้วก็มาที่ฝึกฝนเสริมพลังนะครับ เข้าไป ให้เราเล่นด่านนี่นะครับผม มหากลยุทธ์สมบัติกุ้งกิ้งนะครับของคอน ก็มันจะได้พวก ยา EXP นะครับ ให้เรามาลากเวลในนี้นะครับ เพราะว่า มันจะมีตัวละครคอน drop ด้วย เรากดเข้าไปก็เล่นให้ถึงระดับ ไอ้ยากที่สุดก่อนนะครับ นี่ครับ very hard เข้าไป ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือกดไปที่ บวกข้างล่างครับผม บวกมันเป็นค่าประสบการณ์นะครับ ให้เราซื้อ 4 ชั่วโมงไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราจะฟาร์มยาวๆ เพราะว่ามันถูกมาก แล้วทีนี้เมื่อเราผ่านแล้วนะครับ ให้เราติ๊กใช้ 5 ใบนะครับ มันก็จะใช้ 5 ตั๋วในการลงเหมือนเราลง 5 รอบนะครับ พอเราลงไปเนี่ย ตัวละครมันจะได้เลเวลตันพอดี โอเค ก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็ถามว่าได้เพชรจากไหนก็คือ เมื่อเราอัพตัวละครจนถึงเลเวล max นะครับ ในแต่ละระดับดาวเราจะได้เพชรนะครับ ก็ 3 ดาวจะได้ 25 เพชรนะครับ 4 ดาวได้ 35 เพชร แล้วก็ 5 ดาวกับ 6 ดาวก็จะได้ เยอะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ โอเค อย่างผมได้อิชิดะมาตอนแรกนะครับ ตอนที่เปิดการันตี 250 เพชร ผมก็อัพขึ้นเป็น 6 ดาวแล้วก็เอามาพาฟาร์มนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าฟาร์มเร็วอยู่นะครับ ก็เดินยิงไปเรื่อยๆนะครับ เคลียร์ wave เร็วมากเลย Arrow ไปนะครับ นี่ ยิงไป ขนาดตีธรรมดายังตีเป็น skill หมู่เลยนะครับ ตัวนี้ ตายหมดเรียบร้อย ก็จะได้ EXP เอาไว้ไปอัพตัวละคร ที่เราจะใช้ได้อีกนะครับ ทีนี้บอส battle แล้วแป๊บเดียวเองนะครับ ถึงบอสแล้ว เราก็ทำแบบนี้นะครับ พอจบด่าน โอเค add เพื่อนไป หลังจากจบด่าน เราจะได้เป็นตัวละครนะครับ เป็นคอนมา แล้วก็เป็น EXP มานะครับ เราก็จะได้เพชรจาก4ดาว โอนาโมรินะครับ ฮินาโมริ ถึงเลเวล70 ได้อีก 35 เพชร ก็2ตัวก็ได้เป็น 70 เพชรแล้วนะครับ ตัวนี้ ได้เงินมาอีก 100,000 ก็ แป๊บเดียวนะครับ มีเงิน 2 ล้านแล้ว ทีนี้หลังจากที่เราฟาร์มมา จนครบ ตอนนี้ผมก็ได้ 260 แล้ว เราอยากจะเอาเพชรไปทำอะไรก็เอาไปทำได้เลยครับผม อย่างตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดกาชากันก็แล้วกันท้ายคลิป ซึ่ง ตอนนี้ผมอยากได้ ตัวหน้าตู้นะครับ เป็นอิจิโกะร่าง ที่รวมกับซันเงสึนะครับ โอเค 250 เพชร การันตี 5 ดาว 1 ตัวนะครับ ใครเอ่ย
もう二度と足手まといになんかならない。
ฉันจะไม่เป็นตัวถ่วงอีกเด็ดขาดก็คือโอริฮิเมะนะครับ โอ้โห ขออีกสักคนได้ไหม อยากได้อิจิโกะ ไม่ยอมมานะครับ 3 ดาวล้วนเลย โอ้โห 3 ดาวล้วนเลยนะครับ ก็ได้การันตีมาตัวเดียวนะครับ ก็ กดเข้าไปดู skill ก็ลดความเสียหายที่ได้รับลง 6% เมื่อเราปลด max ก็จะได้เพิ่มอีกนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีการหาเพชร ก็หามาเปิดกันได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่า เนี่ย เดี๋ยวตัวผมก็จะหมดแล้วไม่มีได้ตัวใหม่ๆมาเลย ผมก็ จะทำไม่ได้แล้ว ส่วนอีกวิธีหนึ่ง ก็จะเป็นการลง co-op นะครับ ก็ เล่นไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ มันถึงจะมีให้เราไปลงกับเพื่อนได้ ก็อันนี้ช่วงต้นเกม ผมจะแนะนำเป็นวิธีนี้ก่อน ก็โอเค คลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ